หลายคนนะครับน่าจะรู้ราคาของเจ้าตัว All New mg ห้า กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ทำคลิปสรุปราคา หลังจากที่รุ่นนี้เปิดราคาเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนมาเจาะลึกรายละเอียดของแต่ละรุ่นนะครับ ว่าแต่ละรุ่นนั้นมีอะไรแตกต่างกันบ้าง แล้วก็ให้ออปชันอะไรมาบ้าง เพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับ เราไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ ตัวแรกก็คือรุ่น C เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับโดยที่จะได้ไฟหน้าและก็ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัติมาด้วย การตกแต่งภายในนะครับก็เป็นแบบ Piano Black แบบ สาม มิติ ก็คือ สอง อันนี้ก็จะได้เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วสามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction พร้อมปุ่มที่เป็นแบบ Push Start ระบบปรับอากาศอัจฉริยะแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็สามารถกรองฝุ่นที่เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย แล้วก็ยังมีในด้านของระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมที่เป็นแบบดิสเบรกสี่ล้อ ก็คือ เอ บี เอส อี บี ดี และ อี บี เอ อันนี้คือใส่ไว้ในรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ทุกคนถือว่าให้ความปลอดภัยมาดีมากๆเลยครับ ระบบการล้อหมุนฟรีแล้วก็กันลื่นไถล ระบบช่วยการออกตัวบนทางลาดชัน สัญญาณเตือนขณะถอยหลัง อันนี้เป็นแค่การเตือนนะครับ แต่ไม่ได้เบรกอัตโนมัติในด้านถอยหลัง และราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถือว่าราคาดีมากๆเลยครับ รุ่นต่อไปนะครับ เป็นรุ่น D โดยอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะได้ล้ออลลอย สิบหก นิ้ว ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี Daytime Running Light เบาะหนังนะครับ ทรงสปอร์ต ลำโพง หก ตำแหน่ง กล้องมองหลัง ถุงลมนิรภัยด้านข้าง และตัวนี้นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ไม่ถึง หกแสน ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ รุ่น D แต่ต่อไปคือรุ่น X จะเป็นรุ่นท็อปของ mg ห้า แล้วนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าจะเทียบเท่ากับ C ซีดานเลย ออปชันที่เพิ่มเติมนะครับ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แต่ยังไม่ตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ มาตรวัดอัจฉริยะแสดงผลขนาด เจ็ด นิ้ว ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเตือนการชนด้านหลัง อันนี้ไม่แน่ใจว่าแตกต่างกับรุ่นเริ่มต้นยังไงนะครับ ต่อไปก็เป็นกล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศาแบบ สาม มิติด้วย แต่กล้องเขาไม่ได้ชัดมากนะครับ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า หก ทิศทางครับ และแน่นอนว่ารุ่นท็อปอย่างนี้พิเศษมาด้วยหลังคาแบบซันรูฟ ให้ดูไกลๆเหมือนรถยุโรปเลยครับ แล้วก็ยังมีระบบ iSmart ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะ เราสามารถแชร์กุญแจให้กับใครก็ได้หนึ่งคนเพื่อที่จะใช้งานรถเราได้เลยครับ ถือว่าให้มาดีมากๆเลย และราคาตัวท็อปก็คือรุ่น X ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ราคานะครับไม่ถึง เจ็ดแสน และตัวล่างสุดก็คือ ห้าจุดห้า เท่านั้นเองครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรายละเอียดต่างๆ รวมถึงราคาเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าครับ ออปชั่นแต่ละรุ่นบวกกับราคานะครับ ถูกใจหรือเปล่าครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าชอบรุ่นไหน ชอบตัวไหนที่มันคุ้มค่ากับเพื่อนๆนะครับ ผมว่ารุ่นดีเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะราคาไม่ถึง หกแสน เอง ครับผมถ้าชอบคลิปเรายังไงอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์รถยนต์ใหม่ๆที่ผมจับให้ทุกวันแบบนี้ครับ ขอบคุณครับ